ชีวิตล่าสุดวีรยุทธ รสโอชาหลังแยกทางแอ๊ว อำภา อดีตพระเอกระดับตำนานอย่างวีรยุทธ รสโอชา นักแสดงมากความสามารถที่แฟนๆยังคงคิดถึง เบิ้มวีรยุทธ รสโอชา อดีตพระเอกชื่อดังที่มีหน้าตาคล้ายกับแด๊กลิขิตเอกมงคล หนุ่ยอำพลลำพูน และหนึ่งวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณ ได้ฝากผลงานการแสดงละครและหนังไว้มากมาย โดยปัจจุบันแต่งงานมีลูกสาว3คน และหันไปทำกิจการเครื่องปั้นดินเผาที่อ่างทอง หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าเขาจะบวชตลอดชีวิต ทางภรรยาของวีรยุทธ รสโอชาได้ออกมาแก้ข่าวแล้วว่าบวชจริงแค่ 9 วัน รวมทั้งเล่นการเมืองท้องถิ่น เคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด 4 สมัย เชื่อว่าทุกคนยังคงจำเขาได้กับอดีตพระเอกสุดฮอตระดับตำนาน อย่างวีรยุทธ รสโอชา นักแสดงมากความสามารถที่แฟนๆยังคงคิดถึง ทีมงานของเราจะขอพาทุกท่านไปอัปเดตชีวิตล่าสุดของนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้กันค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง และชีวิตจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ย้อนกลับไปช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับแอ๊ว อำภา ได้ไปขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงเป็นคู่แฝดหญิง ที่มีชื่อว่าเนมปารมีและนาวปีอาภา เพราะแอ๊วไม่สามารถมีลูกได้ด้วยตนเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวออกมาว่าเขาจะบวช เรียกว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว และมีชีวิตที่สุขสบายไปแล้ว โดยถึงแม้ว่าจะอายุเข้าเลข 5 แล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าเขายังคงดูสุขภาพแข็งแรง และอยู่กับภรรยาสาวอย่างมีความสุขเลยทีเดียว ซึ่งหากใครคิดถึงอดีตพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ อย่างวีรยุทธก็สามารถไปติดตามและส่องได้ที่ Facebook ส่วนตัวของเขากันให้หายคิดถึงได้ บอกเลยว่าสามีหล่อ ภรรยาสวย ลูกสาวหน้าตาดี